คลิปนี้ก็จะมาขอแบ่งปันธรรมะขั้นสุดท้ายของบารมี10ทัศนะครับ ธรรมะตัวเนี้ยทุกคนต้องได้ยินกันอยู่เสมอนะ นั่นก็คือการทำใจให้เป็นกลางหรืออุเบกขาบารมี ก่อนหน้าที่ผมจะได้มาฝึกเจริญจิตตภาวนาอย่างจริงจังนะครับ ก็เคยได้ยินได้ฟังคำคมสอนใจมาตลอดนะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ แค่เรามีใจเป็นกลาง ฟังแล้วมันก็เข้าใจและถึงใจมากเลยนะ แต่หลายๆเหตุการณ์ในชีวิตที่เผชิญหน้ากับมันจริงๆแล้วนะ ทำไมนะ มันถึงทำใจปล่อยสิ่งที่กำไว้นะไม่ได้สักที ความสงสัยนะมันก็ค้างคาใจมานานนะ จนมากระจ่างตอนที่ได้เพียรฝึกเจริญจิตตภาวนานี่แหละ ว่าที่ชีวิตของผมเองนะที่ผ่านมากว่า 40 ปี ไม่ได้ฝึกสัมมาสมาธิ ไม่มีสัมมาสติ ไม่เคยจาคะสละตัวตนของตัวเอง ศีลห้าผมเองก็รักษาได้ไม่สมบูรณ์ ยังไม่เคยงดกาม ไม่ประพฤติตัวอยู่ในเนกขัมมะ ปัญญาที่เกิดขึ้นก็เป็นไปในทางส่งเสริมอัตตาของตัวเอง ขาดความวิริยะในการประกอบความเพียรอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติธรรมสัก 2-3 วัน แล้วตัวเราเองก็หลงกลับไปเพลิดเพลินกับความสุขทางโลกเนี่ยอยู่เป็นปีๆ ไม่มีเลยนะความขันติอดทนอดกลั้นต่อความเย้ายวนของกิเลสตัณหา เจอรูปที่งามตาก็หลงไปชื่นชม เจอรสอาหารที่ถูกปากก็ขนขวายกลับไปอยากจะกินอีก เจอกลิ่นที่หอมแตะจมูกก็ไหลไปหา เจอเพลงที่ถูกใจที่ชอบก็เพลิดเพลิน เจอสัมผัสอ่อนนุ่มก็ถอนตัวไม่ขึ้น ผมไร้สัจจะขาดความตั้งมั่นของจิตอันยิ่งใหญ่ ขาดความเมตตาต่อทั้งตนเองและผู้อื่น หรือจะพูดให้รวบสั้นกระชับนะ ก็คือไม่เคยเพียรสั่งสมบารมีทาน ศีล เนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานและเมตตาเลยแม้แต่น้อย แล้วอุเบกขาบารมีขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะสมบูรณ์ได้ยังไง ผลก็คือใจผมก็ยังเต็มไปด้วยอคติสี่ มีฉันทาคติลำเอียงเพราะรัก มีโทสาคติลำเอียงเพราะเกลียดชัง มีโมหาคติลำเอียงเพราะความเขลาของตัวเอง มีภยาคติลำเอียงเพราะความกลัว ใจจึงคอยเบี้ยวเอียงไปตามทางที่กิเลสตัณหาชักนำอยู่ตลอด ยังดีครับที่ผมมีวาสนานะได้พบกับครูบาอาจารย์ ให้กลับมาเรียนรู้ตั้งอยู่ในสัมมาสมาธิ สัมมาสติ และสัมมาญาณ เก็บสั่งสมค่าประสบการณ์ในบารมี10ทัศ9ขั้นแรกที่ขาดหายไป จนในที่สุดก็เห็นถึงความต่างกันสุดขั้ว ระหว่างการที่เราคอยใช้ความคิดเพื่อคิดหาเหตุผลกล่อมให้ใจเป็นกลาง กับการที่ใจน่ะเป็นกลางด้วยตัวของเขาเองโดยอัตโนมัติ ถ้าจะให้ผมแจกแจงในรายละเอียดแบบย่อยยิบที่สุดนะครับของสภาวะใจที่ตั้งมั่นเป็นกลางโดยบริบูรณ์เนี่ยผมก็ขอยกองค์ธรรมจากปริยัติมานะคืออุเบกขา10นะซึ่งจะประกอบไปด้วยชลังคุเบกขาสังขารุเบกขาเวทนูเบกขาตัตรมาชูนตุเบกขาวิปัสสนูเบกขาชานุเบกขาวิริยุเบกขาโพชฌังคุเบกขาพรหมวิหารุเบกขาและปาริสุทธุเบกขาทั้งนี้ผมก็จะขอยกเอาประสบการณ์จากที่ได้เรียนรู้ในระหว่างการปฏิบัตินะครับสภาวะที่เกิดขึ้นจริงๆมาอธิบายองค์ธรรมในแต่ละอันเนี่ยมันอาการมันจะเป็นยังไงเริ่มต้นที่ชลังคุเบกขานะครับชลังคุเบกขานี่คือความตั้งมั่นเป็นกลางจากที่เรามีสัมมาสมาธิและสัมมาสตินะ ทำให้เราอยู่ในจุดที่เห็นถึงผัสสะ6ที่มากระทบอายตนะภายนอกทั้ง6แล้วส่งผลถึงอายตนะภายในทั้ง6ด้วยคือจะเห็นทั้งข้างนอกข้างในนะครับเมื่อเรามีใจเป็นกลางนะมันจึงไม่โน้มเอียงไหลไปหาอายตนะเหล่านั้นจึงสักแต่ว่าตาเห็นภาพ จมูกสาบกลิ่นลิ้นชิมรสหูได้ยินเสียงกายรู้สัมผัสแต่ไม่หลงไปยินดีพอใจหรือเป็นทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้น เกิดมีความเป็นกลางต่อเวทนาขันธ์ ผลที่ตามมาคือเกิดเวทนูเบกขา ลักษณะที่สำคัญของผู้ที่มีเวทนูเบกขาแล้วเนี่ย ท่านเหล่านี้จะไม่ไขว่คว้าหาสุขเวทนาทางใจจากกามคุณอีก แม้นมีทุกขเวทนาทางใจและกายเกิดขึ้น ก็เป็นเพียงผู้เฝ้าดูทุกนั้นมันเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน เมื่อไม่ยึดในความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้น ก็เป็นกลางต่อความปรุงแต่งจากสังขารขันธ์ ผลที่ตามมาก็คือเกิดสังขารุเบกขา ลักษณะที่สำคัญของท่านผู้ที่มีสังขารุเบกขาแล้ว จะเป็นผู้ที่รับรู้การทำงานของรูปขันธ์สังขารขันธ์สัญญาขันธ์เวทนาขันธ์และวิญญาณขันธ์อย่างชัดเจนนะว่าต่างคนต่างทำงานมันไม่ใช่เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะ และขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรา เราไม่สามารถกำหนดควบคุมได้ ท่านเหล่านี้จึงไม่ยึดมั่นถือมั่นหรือขาดจากอุปทานในขันธ์ห้าแล้ว เมื่อขาดจากความยึดถือในขันธ์ห้าสภาวะธรรมทั้งหลายที่เกิดจากเจตสิกทั้ง 52 ก็ไม่หมายเอาเป็นความทุกข์และความสุขจากสภาวะธรรมเหล่านั้นอีก เกิดเป็นตัตรมชูนัตตุเบกขาขึ้น ลักษณะของท่านผู้ที่มีตัตรมชูนัตตุเบกขานะครับ คือจะมีใจตั้งมั่นเป็นกลางต่อสภาวะธรรมแล้ว ไม่ว่าจะไปเผชิญหน้ากับสภาวะที่เป็นอกุศล อย่างเช่น อาการตัวร้อนเหมือนโดนไฟเผาทั้งตัว รู้สึกโดนแมลงไต่เกาะกัดหรือโดนของมีคมเสียบแทงนะฮะมันก็ไม่เป็นทุกข์นะ มันจะไม่มีความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจละ เป็นก็เป็นไปนะ และถึงแม้จะเป็นสภาวะธรรมที่เป็นโสภณเจตสิก ใจกายเป็นสุขตัวเบาใจเบาสงบนะ ท่านเหล่านี้ก็จะไม่ยึดถือสิ่งเหล่านี้อีกนะ เพราะรู้แจ้งว่าสภาวะธรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นและก็ดับไปอยู่ดี จะไปหมายเอาว่ามันต้องเที่ยงแท้มั่นคงไม่ได้เลยเนาะ ผลที่ตามมาเนี่ยท่านเหล่านี้ก็เลยเกิดวิปัสสนูเบกขานะครับ ลักษณะที่สำคัญของท่านผู้ที่มีวิปัสสนูเบกขา ท่านเหล่านี้จะเห็นอนิจจลักษณะ ทุกขลักษณะ และอนัตตลักษณะของธรรมทั้งหลายจนมีใจเป็นกลาง เป็นผู้ที่ไม่ส่งจิตออกไปข้างนอกแล้ว เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงและยอมรับมันได้ เป็นผู้ที่เป็นอยู่ด้วยสัมมาสมาธิที่มีสัมมาสติกำกับอยู่เสมอ ทำให้ใจเนี่ยไม่จมดิ่งไปนิ่งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ผลที่ตามมาท่านเหล่านี้จะเกิดฌานุเบกขาขึ้น ลักษณะของผู้ที่มีความเป็นกลางในฌานหรือมีฌานุเบกขานะครับ ท่านเหล่านี้ก็จะเห็นฌานทั้งสองฝั่งนะ คือทั้งฝั่งที่เป็นโลกิยฌานและก็ฝั่งที่เป็นโลกุตตรฌาน คือจะเห็นความต่างของสมาธิในฝั่งที่ยังต้องเพียรขวนขวายทำ หรือทำไปเพื่อให้มีเพื่อให้เป็นเนี่ยกับสมาธิอีกฝั่งหนึ่งคือแบบที่ไม่ต้องเพียรทำแล้วเป็นโลกุตตรฌานแล้วนะครับไอ้ที่ไม่ต้องเพียรทำนะและสมาธิชนิดนี้นะจะเป็นไปเพื่อความละคลายความยึดมั่นถือมั่น ท่านที่มาถึงจุดนี้จะเห็นได้ชัดว่าโอ้ยมันไม่ต้องไปบังคับฝืนจิตให้ทำอะไรอีกแล้วนะครับ เพราะจิตเนี่ยจะมีความฉลาดที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวของเขาเอง เป็นจิตที่มีสมาธิและมีสติโดยอัตโนมัติ ในแบบที่เราหรือกิเลสตัณหาใดๆเนี่ยก็จะมาหยุดยั้งมันไม่ได้อีกเลย ลักษณะของสมาธิชนิดนี้เรียกว่าอนันตริกะสมาธิ ลักษณะของสติชนิดนี้เรียกว่ามหาสติปัฏฐาน ระดับของสมาธิของท่านผู้ที่มีฌานุเบกขา จะมีเพียงแค่อุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ ท่านเหล่านี้สมาธิจะไม่ตกลงไปที่คณิกะสมาธิอีกต่อไปนะครับ เมื่อถึงจุดเนี้ยท่านที่มีฌานุเบกขานะจึงจะเป็นผู้ที่ละวางรูปราคะ ท่านเหล่านี้จะไม่ติดกับรูปฌาน และเป็นผู้ที่ละวางอรูปราคะได้ ก็คือจะไม่ยึดติดกับอรูปฌานด้วย นะท่านเหล่านี้จะก้าวข้ามอุทธัมภาคิยสังโยชน์หรือสังโยชน์เบื้องสูง2ตัวแรกได้ ผลที่ตามมาก็เลยเกิดวิริยุเบกขานะครับ คือผู้ที่มีความเป็นกลางในความเพียร ลักษณะของผู้ที่มีวิริยุเบกขานะครับ ท่านเหล่านี้จะเห็นถึงโทษของความเพียรกล้าที่อยู่ในวิปัสสนูปกิเลส10ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่วิถีของอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะครับ คือการปฏิบัติเพื่อให้กายและใจตนลำบาก ก็จะเห็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือความน่ากลัวของการย่อหย่อนในความเพียรจนหลงไปอยู่ในวิถีของกามสุขาริกานุโยคหรือหลงไปอยู่กับอารมณ์ของกามคุณ ท่านเหล่านี้ก็จะประกอบความเพียรในแบบมัชฌิมาปฏิปทาน ยิ่งหากเป็นผู้ที่มีชลังคุเบกขา เวทนูเบกขา สังขารุเบกขา ตัตรมชูนัตตุเบกขา วิปัสสนูเบกขา และฌานุเบกขาแล้ว ท่านเหล่านี้จะเป็นผู้ที่ไม่เพียรแต่ก็ไม่พัก ที่ว่าไม่เพียรเพราะไม่ต้องบังคับจิตให้ทำอีกแล้ว จิตจะกลับเข้าสู่ฐานหรือกลับเข้าสู่เอกัคคตารมณ์โดยอัตโนมัติเมื่อเจอผัสสะมากระทบ และที่ว่าไม่พักก็คือจิตจะตื่นตัวพร้อมที่จะเรียนรู้กับผัสสะใหม่ เรียนรู้กับความรู้ใหม่ได้อยู่ตลอด ไม่ได้เข้าไปนิ่งแช่อยู่แต่กับความว่าง ไม่เรียนรู้กับสิ่งใดๆ หลังจากจุดนี้แล้ว หากเราสั่งสมสัมมาสมาธิ สัมมาสติ สัมมาญาณ รวมถึงทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีขันติบารมีวิริยะบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีและเมตตาบารมี จนถึงพร้อมแล้ว จะเกิดองค์ธรรมอุเบกขาอีก3ข้อที่เหลือครับ คือโพชฌังคุเบกขา พรหมวิหารุเบกขา และปาริสุทธุเบกขา ท่านที่มีอุเบกขา3ข้อสุดท้ายนี้ จะเป็นผู้ที่บริบูรณ์ไปด้วยโพชฌงค์7มีพรหมวิหาร4และมีความบริสุทธิ์ของใจอย่างแท้จริง ลักษณะของผู้ที่เข้าถึงโพชฌงค์7โดยสมบูรณ์จนเกิดโพชฌังคุเบกขาเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีธรรมวิจยะ จะมีใจที่เป็นกลาง ท่านเหล่านี้จะเห็นถึงธรรมะปัจจุบันที่เหมาะสมตามกาลเวลาสถานที่และบุคคลได้ ไม่ยึดมั่นด้วยนะว่าจะต้องใช้ธรรมะขั้นประณีตกับผู้คนทุกคน เพราะท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่ก้าวข้ามความฟุ้งซ่านในธรรม หรือธรรมมุทธัจจะได้ ซึ่งมันเป็นความฟุ้งซ่านหรืออุทธัจจะในอุทธัมภาคิยสังโยชน์นะซึ่งเป็นตัวสังโยชน์เบื้องสูงนั่นเอง ไม่ใช่อุทธัจจะในนิวรณ์5นะคนละขั้นนะครับ สรุปง่ายๆก็คือท่านเหล่านี้ก็จะพูดชี้แนะและแสดงธรรมให้ตามความเหมาะสม หากเห็นว่าเวลาสถานที่และบุคคลนั้นยังไม่พร้อมรองรับธรรมท่านก็จะไม่พูดนะครับ ไม่ดึงดันยัดเยียดธรรมะ ให้กับปุถุชนผู้ที่ยังไม่น้อมใจฟัง แต่ว่าถ้าท่านเหล่านี้เล็งเห็นแล้วนะว่าบุคคลเนี้ยเหมาะสมในการชี้แนะ ท่านเหล่านี้ก็จะแบ่งปันธรรมตามลำดับขั้นของผู้ฟังนั่นเอง ลักษณะของผู้ที่เข้าถึงพรหมวิหารสี่โดยสมบูรณ์ จะเกิดพรหมวิหารุเบกขา ท่านเหล่านี้ก็จะมีความเมตตากรุณามุทิตาโดยมีความเป็นกลางของใจต่อสรรพสัตว์นะทั้ง31ภพภูมิเลย ไม่มีศัตรูไม่มีมนุษย์ไม่มีพรหมไม่มีเทวดาไม่มีเปรตไม่มีอสุรกาย ไม่มีผู้รู้ไม่มีผู้หลงอีกต่อไป เพราะเห็นว่าทั้งปุถุชนสี่และอริยบุคคล8เนี่ยเสมอกันด้วยทุกข์ ผู้ที่รู้ก็เคยเป็นผู้ที่หลงมาก่อน ส่วนที่ผู้ที่ยังหลงอยู่หากขนขวายก็จะเป็นผู้รู้ได้ในสักวัน ใจเนี่ยจึงอยากจะให้ทุกคนมีสุข พ้นออกจากทุกข์ และเมื่อเห็นผู้ที่กำลังขนขวายออกจากทุกข์แม้เขายังจะหลงอยู่ท่านเหล่านี้ก็จะอนุโมทนาสาธุเป็นกำลังใจให้นะครับและก็ท่านเหล่านี้ก็จะไม่เอากายเอาใจไปเป็นสุขไปเป็นทุกข์ด้วยกับคนอื่นละเพราะท่านเหล่านี้กระจ่างแจ้งแล้วนะว่าสรรพสัตว์ล้วนแต่หมุนไปตามกรรมตามเหตุปัจจัยของใครของมัน ท่านเหล่านี้จะได้เพียงแต่ชี้แนะ ส่วนใครจะฟังจะทำตามก็สุดแล้วแต่อินทรีย์พละของตัวของคนนั้นเอง องค์ธรรมอุเบกขาตัวสุดท้ายนะครับปาริสุทธุเบกขา ท่านเหล่านี้จะเป็นผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ปราศจากอคติสีแล้ว ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะชังไม่ลำเอียงเพราะความกลัวไม่ลำเอียงเพราะความหลงอีก ท่านเหล่านี้จะเห็นธรรมะคู่ขนานนะที่คอยเกื้อกูลกันอยู่ในทุกๆอนูของธรรมชาติจุดสำคัญที่สุดของท่านที่มาถึงองค์ธรรมนี้จะเป็นผู้กระจ่างในวิมุตติโดยเห็นถึงความสำคัญของสมมุติด้วย ขอขยายความตรงนี้ให้ลึกลงไปอีกหน่อยนะครับเพราะมันเป็น critical point จริงๆนะ การที่เราจะเข้าถึงวิมุตติได้นั้นนะมันไม่สำคัญนะว่าเราจะอยู่ในเพศคฤหัสถ์หรือบรรพชิต แต่เมื่อจิตวางจิตผู้รู้ได้โดยแท้ ขาดซึ่งโอคะทั้งสี่ ไม่มีสัญญาวิปลาสจิตตวิปลาสและทิฏฐิวิปลาส ใจของท่านเหล่านี้จะเข้าถึงความเป็นปกติ หากท่านใดที่ไม่ติดอยู่ในวิบากภาระทางโลกอีกแล้วนะ ท่านเหล่านี้จะน้อมใจออกบวชเพื่อเดินตามรอยเท้าของพระพุทธองค์และครูบาอาจารย์ โดยไม่มีข้อโต้แย้งคัดค้านใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะการออกบวชเดินตามรอยเท้าของพระพุทธองค์และครูบาอาจารย์ การได้ห่มผ้ากาสาวพัสตร์เนี่ยเป็นสมมุติที่สำคัญยิ่ง ที่จะประกาศให้ผู้คนรับรู้ว่า หนทางพ้นทุกข์ตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์นั้นมีอยู่จริง และหนทางนี้จะต้องประกอบไปด้วยไตรสรณคม อย่างสมบูรณ์เท่านั้น คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะเอาแต่พระพุทธพระธรรมไม่ได้นะ ส่วนท่านผู้ที่ยังมีวิบากและภาระทางโลกอยู่ ท่านเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ตามสมมุติทางโลกของเขาเนะ่ยโดยอิงหลักสันโดษสามคือมียถาลาภสันโดษ ยถาพละสันโดษ และยถาสารุปสันโดษ ท่านเหล่านี้จะไม่ประกาศตนยกตนนะว่าฉันน่ะบรรลุธรรมขั้นประณีตแล้ว และก็จะอยู่ในเพศคฤหัสถ์ก็ได้ เพราะจะไม่ขัดกับสมมุตินะที่พระพุทธองค์ พุทธสาวก และครูบาอาจารย์ท่านได้สละเรือนสละตน ถอดเครื่องแบบของเพศคฤหัสถ์และนุ่งห่มตนด้วยผ้ากาสาวพัสตร์ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนานะครับ และเช่นเคยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมา ไม่ได้หมายจะให้ผู้ฟังเชื่อและเห็นตามทั้งหมดนะครับสำหรับกัลยาณมิตรนักเจริญจิตตภาวนา ท่านก็อย่าได้ไปเสียเวลาท่องจำองค์ธรรมทั้งหลายที่ผมพูดไปนะ อย่าได้หมายว่าจะต้องเข้าใจธรรมทั้งหมดด้วย เพียงท่านสั่งสมสัมมาสมาธิ สัมมาสติ สัมมาญาณ และเรียนรู้ในการสั่งสมบารมีทั้ง10ทัศท่านจะเข้าใจองค์ธรรมอุเบกขาทั้ง10นี้ประจักษ์แจ้งแก่ใจของท่านเอง และไม่มีความลังเลสงสัยอีกต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอให้พี่น้องผองเพื่อนกัลยาณมิตร ผู้เพียรเจริญจิตตภาวนา ได้ก้าวข้ามสัญญา เจตนา กิเลสตัณหาและอัตตาของตน จนหลุดพ้นออกจากวังวนแห่งวัฏฏะสงสารที่แสนยาวนานนี้ ได้โดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ สวัสดีครับ